สวัสดีค่ะ ตำรวจเปิดสภาพห้องขัง สิบแปด บอสดิไอคอน ต้องนอนพื้นยันไม่มีห้องขัง วี ไอ พี เผยโทษจำคุกตามจำนวนผู้เสียหาย คาดแต่ละเคสโดนหนักนับพันปี วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลาง ได้อัปเดตข้อมูลการจับกุมเหล่าบอสดิไอคอน รวม สิบแปด หมายจับ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ตามพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดจะถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยบอสสามดาราทั้งแซมยุรนันท์ มินพีชยาและกันกันตถาวร ถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้เปิดเผยรายละเอียดห้องขังที่จะใช้สำหรับการคุมขังผู้ต้องหาทั้งหมดว่าหลังสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วเสร็จตำรวจจะค้านประกันตัวในชั้นสอบสวนและนำตัวไปยังห้องคุมขังของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ยืนยันไม่มีห้องขัง วี ไอ พี จะมีการแยกห้องขังชายและห้องขังหญิง แต่ละห้องมีการจำกัดจำนวนผู้ต้องหา เจ้าหน้าที่บอกอีกว่าสำหรับภายในห้องขังจะไม่มีเตียง ไม่มีที่นอน ต้องนอนบนพื้น ใครเคยเห็นห้องขังในทีวี คือเป็นแบบนั้นเลย จับชุดไหนมาชุดนั้นไม่มีให้เปลี่ยนชุด จากนั้นพรุ่งนี้จะคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปที่เรือนจำเพื่อขออนุมัติฝากขังต่อศาล สำหรับอัตราโทษในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งเป็นข้อหาหนักจะมีโทษจำคุกอย่างน้อยรายละ ห้าถึงสิบ ปี โดยจะลงโทษต่างกรรมต่างวาระตามจำนวนผู้เสียหาย เช่น หนึ่งร้อย คน ก็จะจำคุกประมาณ หนึ่งพัน ปี ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ